นักชกไฟแดงครับยอดสนั่นชอโชคศักดิ์ศรีน้ำเงินก็คือล่าฝันชอเกตเวนาหรือสิทธิ์วัชรชัยนะครับ
ฝันเป็นจริงก็ต้องบรีสแล้วนะครับแข้งซ้ายมาแข้งขวามาอีกทีนึง ไม่ถอยแล้วครับยึกยักยึกยัก ไม่เป็นมวยชกยากนะครับล่าฝันเนี่ย ไม่รู้จะเอาลูกไหนดีครับ ยอดดึงขวาอีกทีนึงเอาก้านคออีก หลบมุมไหนดีครับ ทางด้านของยอดสนั่นเอาแล้วครับ คิดว่าต้องปรับเกมให้เร็วขึ้นอีกนิดนึงครับยอดสนั่น
มาสายตาดีครับล่าฝัน ทีมงานวัชรชัยราชานนท์ครับเจ้าโอ๊ตนะครับ มาตอนนี้ก็เขาเรียกว่าสนับสนุนเต็มที่เลยทีเดียว ขณะที่ยอดสนั่นครับ ยกที่3ต้องฝ่าอาวุธเข้าไปครับ เอา ดับไฟหน้าอย่างดับไฟหน้าเปิดเกมชน พร้อมชนแล้วครับ
ต้องมาแล้วชั่วโมงนี้ยอดสนั่นอย่าคิดเยอะ
ยอดเนี่ยโอ้โห ไอ้เงาปีศาจสองบุกเข้าไป
คิดเยอะก็โดนขวาอยู่เรื่อยนะครับ
แม่ต้องถึงตัวครับแบบหายใจลดต้นคอเลยเดียวต่อยขวาไปทิ้ง เอาเราก็พากลุ้นเชียร์นะครับมายอดสนั่นจะได้สนุกจะได้สนุกเตะขวาเข้าไปทิ้ง เอาแข้งขวาครับเร็วหน่อยเร็วหน่อย
ไหลลื่นหน่อยไหลลื่นหน่อย
มา เร็วเร็วอีกนิดโอ้ยเอาแม่ยิ่งเดินยิ่งโดนครับไม่เป็นไรยิ่งเดินยิ่งโดนยิ่งโดนยิ่งเดิน
โคราชบุกบุรีรัมย์โต้เอาสาดกันไป ลูกอีสานพลังข้าวเหนียวแข็งแรงอึดอยู่แล้ว บักอึดอยู่แล้วค่อยบอยันเอา ใส่เลยใส่เลยมันครับช่อง 24 True4U ไปครับ Let's go กีฬาสดบันเทิงดีไป Let's go Let's go คุณเป๊กกี้
โอ้โหขวาซ้ายมาทีต่อทีดอกต่อดอกไม่ได้ครับยอดสนั่นต้องทีต่อสองทีนะครับบุกเข้าไปครับ ตอนนี้ล่าฝันโต้ขอมีโต้อย่างเดียวล่าฝันโยกไปโยกไปโยกไป มาซ้ายจองสนั่นยอดสนั่นครับยอดสนั่น ยอดสนั่นไม่เอาแล้วเอาคืนโอ้โห แม่โดน
หาจุดพลิกเกมอยู่ครับในช่วงท้ายปลายยก4ต้องได้เลยนะครับ ต้องได้ครับในช่วงท้ายปลายยกเนี่ย สถานการณ์จะได้กระเตื้องขึ้นไปนิดนึงมามัด โดดก่อนครับมามัดไปทีนึงเอ้าตี อีกสักชุดหนึ่งตีเอาแล้วเอาแล้ว
เอาดิเอาดิเอาดิ
จะต
เอาดิ
ี แม่
มุมนี้มุมอาถรรพ์มุมอาถรรพ์เดินอีกต้องเดินอีก
อย่างนี้ค่อยมีเสียงเฮหน่อย
ต้องมียาชุดครับทีเดียวนี้ไม่อยู่ไม่ยุบครับ แม่แต่ว่าซ้ายหน้าโดนครับมาโดนขวาวางหลุดแม่กรรมการยอดเยี่ยมครับ
เอาเข็นเข้าไปครับ ยอดสนั่นเข็นเข้าไป บุกเข้าไปครับ ดูครับโอ้้ยแหมจังหวะแรกแข้งครับ
โอ เตะดีนะครับยอดสนั่นแต่ว่าตัวเองนั้นโดนเขี่ยล่างนะครับ
มา
เท้าตัวเองไปโดนหัวไหล่ล่าฝันด้วยเอา สู้ดีเหลือเกินครับ ยอดสนั่น ยังพอมีเวลายังพอมีเวลาคุณพิเชษ
อีกประมาณเกือบ2 นาทีนะครับ ยังเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว ขอเพียงตาท้อเอาให้สนุก โปรโมเตอร์สมหมายจ้องอยู่
ครับ
แม่ มีโอกาสไปหลายๆรายการครับ RWS รออยู่กระโดดเข่าลอ
โอ้ย โอ้ ยเอาไม่ยอมอย่างเดียวละอย่ายอมอย่ายอมนะ
ย
อย่ายอมนะโอ้โหโอ้โหโดนดอกนี้ครับมาต่อใต้น้ำ
โอ้โห แม่ ประเภทหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมอยู่แล้วนะครับยอดสนั่น16 ปีเท่านั้นนะครับ แม่แต่ว่าตัวยังกระตึกครับ หุ่นแบบมนุษย์โบราณคนโบราณเลยครับ เด็กกำลังโตนะครับแม่อาจจะต้องขยับน้ำหนักแล้วนะครับคุณพิเชษ
แน่นอนนะครับเพราะว่าวันนี้มาก็
โอ้โหเกินนะครับ
ลดน้ำหนักไม่ลงด้วยนะครับ เอาแล้วต่อยท้อง อีกชุดหนึ่ง1 นาที ต้องผลักออกแล้วครับตอนนี้
ชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินนะครับล่าฝันศิษย์วัชรชัยหรือชอเกตวีนานะครับก็ชนะคะแนนตามพี่ชายไปนะครับมาโชว์ฟอร์มเด็ดขาดเลยทีเดียวครับ The Winner